ด้วยความคิดอันเกิดจากความโลภ หญิงม่ายจึงวางแผน เมื่อหงส์ทองบินมาถึงและกำลังสลัดขนให้ตามปกติ เธอก็เข้าจับหงส์ทองไว้ได้ และไม่รอช้า ถอนขนทองคำออกจากตัวหงส์ทองจนหมดสิ้น แต่ด้วยกรรมที่ได้กระทำลงไป ขนทองคำที่ถูกถอนออกมานั้น กลับกลายเป็นขนหงส์ธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ทองคำอีกต่อไป ส่วนขนของหงส์ทองที่ถูกถอนออกไป ก็ไม่สามารถงอกออกมาเป็นขนทองคำได้อีกเช่นกัน แต่งอกออกมาเป็นขนหงส์ธรรมดาธรรมดาเช่นกัน หงส์ทองผู้เมตตาเมื่อเห็นดังนั้น ก็รู้ว่าไม่อาจช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะความโลภได้ครอบงำจิตใจของพวกเขา หงส์ทองจึงได้สอนให้หญิงม่ายและลูกสาวได้คิดถึงความพอดีและโทษของความโลภ จากนั้นก็บินจากไปไม่กลับมาที่บ้านนั้นอีกเลย ครอบครัวนั้นเมื่อไม่มีหงส์ทองมาสลัดขนทองคำให้แล้ว และทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้ก็ค่อยๆหมดไป ในที่สุด พวกเขาก็กลับไปยากจนข้นแค้นอีกครั้งตามเดิม ประชุมชาดก พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรุปในตอนท้ายว่า หญิงม่ายในครั้งนั้นได้มาเป็นพระนางอุบลวรรณาเถรีในปัจจุบัน ลูกสาวสองคนได้มาเป็นพระเขมาเถรีและพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีในปัจจุบัน หงส์ทองคำผู้เมตตาในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตนั่นเอง ข้อคิด ชาดกเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงอานิสงส์แห่งความเมตตาที่พระโพธิสัตว์มีต่อสรรพสัตว์ แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงโทษของความโลภว่า สามารถทำลายโอกาสที่ดี และนำพาความทุกข์กลับคืนมาสู่ผู้กระทำได้อย่างไร การรู้จักพอประมาณและไม่โลภย่อมนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน